พามาชมนะฮะ คันนี้เป็น Toyota Vios Gen 1 ปีประมาณ 03 นะครับ นี่ฮะ เปลี่ยนไฟหน้าใหม่นะครับ ของเดิมเป็นไฟหน้าแบบนี้นะครับ ใส่โปรเจคเตอร์มานะครับ เอาโปรเจคเตอร์ออกใส่หลอดไฟ LED ตัวท็อป รวมถึงเปลี่ยนโคมไฟหน้าใหม่ด้วยนะครับ ทดสอบเปิดไฟฮะ นี่ฮะ แสงเป็นแสงสีขาว 6,000 Kelvin Color ตัวนี้รับประกัน 2 ปีเต็มนะครับ เป็น Dancer S16 นะครับ 160 วัตต์นะฮะขึ้นมาประมาณ 10 เท่าเลยนะฮะ นี่ฮะ ตั้งไฟให้เรียบร้อยนะครับ เช็คความสว่าง เช็ค balance ซ้ายขวา เช็ค up down นะครับ เนี่ยโคมไฟหน้าปิดฮะ นี่ครับ แถมหลอดไฟหรี่ให้ด้วย 1 คู่นะฮะ เปิดไฟหรี่ฮะ ไฟหรี่เป็นแสงสีขาวแบบนี้ฮะ เวลาซื้อหลอดไฟนะครับ ตัวท็อปของเรานะ แถมหลอดไฟหรี่ให้คู่หนึ่งนะครับ เปิดไฟหน้าฮะ เราจะเห็นนะฮะ โคมไฟหน้าตัวใหม่นะฮะ ต้องหลบแบบนี้นะครับ นี่ฮะ สวยงามนะครับ วาววับใสปิ๊งแบบนี้เลยนะฮะ ส่วนตัวนี้เก่าแล้วหมองแล้วนะครับ โอเค ใครที่ใช้รถรุ่นนี้อยู่เจอปัญหาแบบนี้ walk in หน้าร้านได้เลยครับ เรามีสินค้าบริการพร้อมทีมงานติดตั้งมืออาชีพครับ